คนรอบข้างก็คือสำหรับพี่ที่เรียนเอกนี้นะคะพี่ทำให้มันทำให้พี่รู้สึกว่าแบบเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเราแบบ เราเหมือนเรา
รู้ว่าต้องใช้วิธีการพูดยังไงกับคนคนนั้นเวลาแบบปรึกษาปัญหาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นด้วยค่ะคือเราจะต้องแบบทฤษฎีของใครที่แบบเราควรจะเอามาใช้กับแบบนี้ในการสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ
พี่ขอฝากเอกจิตวิทยาการและแนว มึงถามทำไมอ่ะมึงว่าจิ๋วใหญ่อะไรแล้วกันและแล้ว
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
ดีค่ะ Lady Gunny เย้
กัน ค่ะวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคะ จากเอกจิตวิทยาและการแนะแนวนะคะ ก็คือพี่แพรวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่แพรวอยู่ปีไหนอะไรยังไงคะ
อยู่ปี3นะคะอยู่ปีเดียวกับ Ladygunny ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเราสนิทกันนะคะ จาก อะไรคะ เรารู้จักได้ไง
เราเป็นลีดเหมือนกันค่ะเราเป็นลีดคณะ
ใช่ ใครยังไม่ดูคลิปลีดนะคะ เดี๋ยวจะแปะให้นะคะ ก็คือเคยทำแล้วนะจ๊ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเอกจิตวิทยาและการแนะแนวก็คือเป็นเอกคู่ก็คือต้องเรียนทั้ง จิตวิทยาด้วย แล้วก็เรียนเอกอีก
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเรามีทั้งเอกเดี่ยวแล้วก็เอกคู่ค่ะซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถเลือกเรียนจะเป็นเอกเดี่ยวคือเอกจิตวิทยาและการแนะแนวอย่างเดียวก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็นเอกคู่เหมือนพี่แพรวก็ได้นะคะเพราะว่าพี่แพรวเรียนเอกคู่ค่ะ
อัน อ๋อ ก็คือตอนปีพี่แพรวนะคะ คือพวกเราอยู่ปี61เด็ก61
ใช่ค่ะ
ก็ยังแบบมีแค่เอกคู่ แต่ว่าในปี63เนี่ยมีทั้งคู่แล้วก็มีทั้งเดี่ยว
ใช่แล้วแล้วก็ปีถัดๆไปเนี่ยก็คงจะเป็นคู่แล้วก็เดี่ยวแต่ว่ายังไงน้องๆก็อย่าลืมติดตามประกาศของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
ค่ะ โอเค เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ ทำไมพี่แพรวถึงเข้าเอกนี้คะ แล้วก็แบบ อ๋อ ต้องบอกก่อนว่าพี่แพรวลืมพูด ต้องบอกก่อนว่าพี่แพรวเนี่ยอยู่เอกคู่สังคมศึกษา อ่ะ
ใช่
เราก็จะถามว่าทำไมถึงเลือกเอกนี้ แล้วก็ทำไมถึงเลือกเอกคู่สังคม
ที่พี่แพรวเนี่ยเลือกเรียนเอกจิตวิทยาและการแนะแนวนะคะก็คือตัวเองเนี่ยอยากจะเรียนจิตวิทยาอยู่แล้วก็คือแบบอยากจะลองเรียนแบบรู้สึกว่าเอกนี้มันมี
เข้าใจทำให้เราเข้าใจจิตใจ
ใช่ใช่มันทำให้เราเข้าใจจิตใจมนุษย์มากขึ้นแล้วก็อีกอย่าง
เคยตอนม.6 เนี่ยเคยแบบเจอครูแนะแนวที่แบบใจดีมากๆแบบเอาใจใส่เรามากๆแบบเป็นเหมือนแม่แบบเป็นให้คำปรึกษาเป็นที่รับฟังเป็นที่พึ่งพิงของเราเลยแล้วก็
ที่พี่แพรวเลือกเรียนเอกสังคมนะคะเพราะว่าช่วงที่พี่เลือกเอกคู่เนี่ยเขาจะใช้คะแนนโอเน็ตในการวัดในการเข้าเอกคู่นะคะซึ่งคะแนนสังคมเนี่ยเป็นคะแนนที่แบบก็ค่อนข้างสูงและอีกอย่างที่แพรก็ชอบสังคมมากๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนไป5 ปีอย่างเงี้ยก็อยากจะแบบเรียนอะไรสิ่งที่เราแบบชอบหรือว่าอยากอยู่กับมั่นจริงๆ
ใช ใช่
คือน้องๆควรจะเลือกอะไรที่แบบตัวเองใช่
เราชอบ เราจะได้แบบเรียนแบบอย่างมีความสุข ถึงแม้ว่ามันจะยาก
ใช่
แต่มันก็เป็นสิ่งที่แบบเราถนัด และเราก็ชอบอะไรเงี้ย มันก็จะโอเคกว่า
ใช่ มันจะทำให้เราแบบมีความพยายามแล้วก็แบบไม่ท้อมากกว่าค่ะ
ใช่ค่ะต่อไปนะคะคำถามต่อไปก็คือพี่แพรวเข้ารอบไหนคะ
เข้ารอบสามนะคะก็คือรอบรับตรงค่ะ
รอบรับตรงนะคะก็คือเป็นรอบที่ใช้คะแนนใช่ไหม ใช้คะแนนแล้วใช้คะแนนอะไรบ้างยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช้คะแนน GAT PAT นะคะแล้วก็ใช้คะแนน9วิชาสามัญค่ะซึ่ง
อืม
คะแนน O-NET เนี่ยอันเนี้ยเราจะใช้ในการในปีพี่นะคะใช้ในการเข้าเอกคู่นะคะ
แต่รู้สึกว่าปัจจุบันเหมือนเคยทำคลิป การศึกษาตลอดชีวิตเขาจะใช้9วิชาอะไรกันแล้วใช่ไหมหลังปีเราอ่ะ
น่าจะใช่
เออ
ซึ่งหลักๆเขาน่าจะเปลี่ยนมาใช้9วิชากันมากกว่าค่ะแล้วก็ GAT PAT นะคะอย่าลืมนะคะสำคัญมากอันนี้
อ๋อค่ะ มีการเตรียมตัวไงบ้างคะ
การเตรียมตัวสอบการอ่านหนังสือนะคะพี่แพรจะเน้นเรียนพิเศษค่ะ
ใช่
คือจะเรียนตอน
นางเรียนกรุงเทพใช่ไหมเด็กกรุงเทพ
ใช่ใช่ใช่ไม่เรียนสวนนนท์
อ๋อ
เรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะคะรุ่น SKN 36นะคะ
สวนกุหลาบ ค่ะ <laughs> น้องที่มาดูเมนได้นะคะรู้จักพี่แพรว
พี่เรียนพิเศษหลักๆเนี่ย
พี่จะเรียนที่น้องๆน่าจะรู้แล้วเนอะงานแถวงามวงวานที่แบบตึกดำหรืออะไรอย่างนี้นะคะพี่เรียนแล้วก็เรียนทั้งตัวต่อตัวแล้วก็เรียนดาวองเรียนคณิตเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็เรียนออนไลน์ที่บ้านด้วยนะคะก็คือเราก็อ่านหนังสือเองด้วยแบบอ่านทุกวัน
อืม เออใช่ใช่เห็นเยอะ อืม
แล้วเหมือนกับคือถ้าอย่างรอบแรกเหมือนพี่ใช่ไหมเขาก็จะเน้นสัมภาษณ์อยากถามว่าถ้าเราเข้ารอบอะไรนะรอบ3ใช่ไหมที่เราสอบแล้วอ่ะการสัมภาษณ์มันจะยากมากไหมคะ
การสัมภาษณ์ของพี่ที่สัมภาษณ์เอกจิตวิทยานะคะก็คือ อาจารย์เขาก็จะแบบเหมือนถามทั่วๆไปเลยค่ะว่าแบบ
หนูเรียนได้เกรดประมาณไหนแบบเคยทำอะไรบ้างในโรงเรียนอย่างเช่นพี่แพรวเนี่ยเคยเป็นคณะกรรมการนักเรียนใช่ไหมคะก็คือนอกจากเราจะทำกิจกรรมของโรงเรียนเนี่ยเราจะต้อง
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะถ้านอกจากทำกิจกรรมของโรงเรียนเราก็จะต้องแบบทำคะแนนในการเรียนเนี่ยให้ได้แบบควบคู่กันไปใช่
อ๋อทำเกรดอะไรอย่างเงี้ยเกรดให้ดี
คือทำกิจกรรมได้แต่ว่าอย่าทิ้งการเรียนนะคะเพราะว่าเกรดในการเรียนเนี่ยก็จะทำให้เราอ่ะยื่นใช่ในการยื่นมหาวิทยาลัยเหมือนกัน
ด้วย มีผล ค่ะคำถามต่อไปนะคะก็แบบมีสาระนิดนึงคำถามนี้นะคะก็คือในเอกจิตวิทยาและการแนะแนวเนี่ยพี่แพรเรียนอะไรบ้างคะคร่าวๆแต่ละปีอะไรอย่างนี้
ในช่วงปีหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่ขอดู
ต้องดูโพยนะคะว่าแบบเรียนเยอะอะไรอย่างนี้
จะปีหนึ่งเนี่ยจะเรียน
ด้านจิตวิทยาก็จะเป็นการธรรมชาติของผู้เรียนและการเรียนรู้นะคะแบบพื้นฐานทางด้านจิตวิทยาหรือว่าการแนะนำแนะแนวอะไรอย่างนี้แล้วก็สุขภาพจิตการปรับตัวอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
ปีสองนะคะจะเรียนเกี่ยวกับด้าน
การประเมินและทดสอบจิตวิทยาเบื้องต้นการบริการสนเทศหรือว่าแนะแนวอาชีพอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม อันนี้ก็จะแบบ
เผื่อใครอยากไปเป็นครูแนะแนวเนาะ ก็จะได้แบบอ๋อมีความรู้
ใช่ใช่ ก็จะได้เป็นทั้งด้านแนะแนวด้วยแล้วก็ด้านจิตวิทยานะคะแล้วก็ปีสามที่พี่เรียนอยู่เนี่ยก็จะแบบเกี่ยวกับด้านวิจัยทางด้านจิตวิทยาและการแนะแนวอะไรอย่างนี้แล้วก็การให้คำปรึกษา
อืม
counseling อะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต่อไปจะเป็นเอกคู่สังคมที่พี่เรียนนะคะด้านปีหนึ่งเนี่ยในปีพี่ก็จะเรียนเกี่ยวกับด้านประวัติศาสตร์ไทยการพัฒนาการของสังคมไทยกฎหมายในสังคมไทยด้านปีสองก็จะเรียนเกี่ยวกับด้านแบบ
เอกคู่สังคม อืม
รัฐศาสตร์สังคมวิทยาสำหรับครูพระพุทธศาสนาอะไรอย่างนี้นะคะส่วนปี3ที่พี่เรียนอยู่เนี่ยจะเป็นศาสนาสากลแล้วก็เศรษฐศาสตร์
อืม ก็คือ
อันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆเนอะ
อ๋อจริงๆจะบอกว่า ของศึกษาศาสตร์อะทุกเอกก็คือเรียนจิตวิทยาเหมือนกันแต่ว่าเราอาจจะเรียนไม่ลึกเท่าเอกจิตวิทยาและการแนะแนวนะคะก็คือเหมือนของพี่ก็จะเรียนแบบเบื้องต้นพอที่จะรู้แต่ว่าเหมือนแบบจิตวิทยาเพื่อให้คำปรึกษาอะไรค่ะนี้ก็คือยังไม่ถึงขนาดนั้นของพี่อาจจะเรียนแบบอะไรนะนักจิตวิทยามีใครบ้างสามารถเอามาประยุกต์กับการสอนอะไรยังไงก็แบบเบาๆแต่ว่าถ้าใครแบบมันจะมีแบบบางคนที่ชอบแบบจิตวิทยาและการแนะแนวก็คือพี่แนะนำว่าให้เข้าเอกพี่แพรวนะคะเพราะเขาจะเรียนแบบเน้นๆค่ะแล้วก็แบบจะถามพี่แพรว่าจากการที่พี่แพรวเนี่ยเรียนในเอกจิตวิทยาและการแนะแนวเนี่ยสามารถเอาอันเนี้ยไปปรับใช้กับคนรอบข้างหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่ทำในมหาลัยได้ยังไง
คนรอบข้างก็คือสำหรับพี่ที่เรียนเองเนี่ยนะคะพี่ทำให้มันทำให้พี่รู้สึกว่าแบบเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเราแบบ
อืม อืม
เราเหมือนเรา
รู้ว่าต้องใช้วิธีการพูดยังไงกับคนคนนั้นเวลาแบบปรึกษาปัญหาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นด้วยค่ะคือเราจะต้องแบบทฤษฎีของใครที่แบบเราควรจะเอามาใช้กับแบบนี้ในการสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าในพอเราเรียนไปเรื่อยๆอ่ะเราก็จะแบบ
อืม
รู้เองว่าแบบเออเราควรจะทำตัวยังไงรับฟังเขาหรือว่าควรจะพูดอะไรประมาณไหนยังไง แล้วก็การใช้ในชีวิตใช่ไหม
อืม ใช่ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยเราสามารถเอามา adapt เวลาเราเจอปัญหาได้ยังไงเวลาเราเรียนแบบจิตวิทยามาอย่างเงี้ย
ก็มันเหมือนเราทำให้เข้าใจคนอื่นมากขึ้นอย่างเช่นบางทีอะตอนที่เรายังไม่ได้เรียนจิตวิทยาเราก็จะแบบคิดว่าแบบ
อืม
เฮ้ยทำไมคนนั้นเขาทำแบบนั้นน่ะแล้วทำไมคนแก่คนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นซึ่งบางทีมันก็อาจจะแบบมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะอย่างเช่นทฤษฎีเขาก็เคยบอกเอาไว้อย่างเช่น
อืม
id ego หรือว่า super ego อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งน้องๆอาจจะแบบงงว่าเอ้ยพี่พูดอะไรอันนี้เป็นทฤษฎีของซิกมันฟรอยด์นะคะ
อ๋อ อ๋อนอกจากการเรียนแล้วอ่ะยังทำกิจกรรมอะไรบ้างหรือว่าเป็นกิจกรรมในเอกอย่างเช่นรับน้องอะไรอย่างงี้แบบไปค่ายอะไรอย่างงี้มีบ้างไหม
อืมกิจกรรมแรกที่จะต้องพูดถึงเลยนะคะน้องๆก็คือกิจกรรมลีดนั่นเอง <laughs> ก็คือเชีย
<laughs> เหมือนอินอะ
ร์ลีดเดอร์นะคะก็คือกับพี่ Ladygunny นะคะ
ค่ะเราก็อ๋อถ้าน้องๆอยากรู้รายละเอียดนะคะก็คือไปดูคลิปเดี๋ยวจะแปะไว้ <laughs> ก็คือไปดูคือแปะบ่อยมากคลิปนี้แล้วก็แบบพี่แพลวก็ไปค่ายบ่อยใช่ไหมเหมือนค่ายล่าสุดอะค่ายล่าสุด
ค่ายล่าสุดไปค่ายรักการอ่านค่ะเป็นสวู
อื ม
Love Reading DU สวู Love Reading ก็คือคณะศึกษาศาสตร์จัดนะคะคือเราไปอ่านนิทานให้น้องๆที่ต่างจังหวัดค่ะเป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเช่นเด็กอนุบาลหรือว่าเด็กประถม2-3ขวบหรือว่าป.4
ใช่ อืม
ป.5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งปกติเขาไม่ได้รับโอกาสที่จะมาเรียนรู้อะไรแบบนี้หรือเปล่า
เขาจะแบบไม่ค่อยได้เห็นนิทานหรือว่าได้เห็นหนังสือเหมือนกับที่พวกเราเห็นในปัจจุบัน
อ๋อ
คือเขาจะแบบไม่ค่อยมีโอกาสได้อ่าน
อืมเหมือนเราก็เหมือนได้ทำความดีไปด้วยแล้วก็แบบได้เปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองรู้สึกไงบ้างคะจากการที่ไปค่าย
แบบนั้นเยอะ ใช่แล้วก็ ใช่ รู้สึกแบบโอ้โหดีมากๆเลยค่ะคือน้องๆอ่ะต้องขอบคุณน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองมากๆเลยนะคะที่แบบให้ความร่วมมือแล้วก็แบบช่วยสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีค่ะแบบช่วยเหลือพวกเราตลอดเลยแบบไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
อืม ค่ะ
ก็พี่แพรเคยเป็นประธานค่ายแรกพบเอกสังคมนะคะก็คือรับน้องเอกสังคม
โอ้ อืม
ก็ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะที่แบบให้ความร่วมมือแล้วก็
อ๋อ
สนับสนุนกิจกรรมมันปังปัง
<chuckles>
มันปังไหมก็คือเหมือนเราได้ทำความรู้จักระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะคะก็คือเป็นการสร้างสัมพันธภาพแล้วก็ความสนิทสนมให้มากขึ้นในเอกค่ะ
อืม อ๋อก็คือรับน้องของคณะเราไม่โหดเลยแบบ friendly ใช่ไหมคะ
ชิลมากค่ะคือพี่ๆใจดีมากนะคะพี่แพรก็ใจดีมากๆ
อืมชิลมาก ใช่ คำถามต่อไปนะคะอาจจะเป็นคำถามน้องๆที่กำลัง admission หรือกำลังจะอยากเข้านะคะสงสัยว่า คณะศึกษาศาสตร์นะคะเอกจิตวิทยาและการแนะแนวเนี่ยรับกี่รอบนะคะแล้วก็รอบละกี่คน
พี่ขออ้างอิงข้อมูลจาก TCAS 63 นะคะ
ค่ะ
ก็คือรับทั้งหมด 4 รอบนะคะ จะเป็นรอบ 1 รอบ portfolio รอบที่ 2 รอบโควต้าหรือว่าทุนเอราวัณนะคะ
อืม
รอบที่ 3 รอบรับตรง แล้วก็รอบที่
อืม
5 จะเป็นรอบอิสระนะคะ ก็คือเราจะมีการ อาจจะรับนักนิสิตนักศึกษาเพิ่มในกรณีที่
ไม่ครบ
ไม่ครบจำนวนนะคะ
อืมค่ะแล้วก็แบบถ้าข้อมูลอัปเดตอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวพี่จะแปะเพจเอกไว้ท้ายคลิปนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูให้จบแล้วไว้ท้ายคลิปเราก็จะได้รู้ว่าเพจนี้นะคะ <chuckles> เพจของเอกคือเพจอะไรนะคะน้องๆ
เรามีการติดต่อทั้ง 3 ช่องทางนะคะ ทั้ง Facebook Twitter แล้วก็ Instagram นะคะ อย่าลืมเข้าไปดูนะคะน้องๆ
ค่ะสุดท้ายนะคะคือให้พี่แพรวโปรโมทเอกหน่อยค่ะว่าเรียนเอกนี้มันดียังไงบ้างอะไรบ้างแล้วก็บอกเพจอะไรอย่างนี้
ค่ะสำหรับเอกจิตวิทยาและการแนะแนวนะคะ มันเป็นเอกที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเอกที่
ค่ะ
เรียนเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านจิตใจคนหรือว่าแต่ว่าเราจะไม่ลงลึกนะคะ เราจะเน้นเกี่ยวกับด้านโรงเรียนมากกว่าค่ะ ซึ่งน้องๆคนไหนสนใจหรือว่าเฮ้ยอยากจะเรียนแบบพี่จังเลยอะไรอย่างนี้ก็อย่าลืมเข้ามาในเอกของเราเยอะๆนะคะ
อืม ใช่
อย่าลืมยื่น
Open House Open House ก็มาได้นะ
ใช่ใช่ Open House อย่าลืมเข้ามานะคะ
คะ เราจัดชั้นเดียวกันเลยนะคะก็คืออยากเข้าเอกคู่ไหนก็คือมาชั้นเดียวกันเลยแล้วก็น้องสามารถเข้าได้ทุกซุ้ม
ใช่ใช่ น้องๆอย่าลืมเข้ามาใครสงสัยหรือสอบถามข้อมูลนะสามารถสอบถามได้นะคะ แล้วก็พี่ขอฝากเอกจิตวิทยาและการแนะแนวเนี่ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องๆด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะเอ้าติดตามข่าวสารได้ที่ไหนคะบอกไปค่ะ
ติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook นะคะ แนะให้แนวมศว แล้วก็ส่วน Twitter นะคะ swed_gpsy แล้วก็ G หรือว่า Instagram นะคะ จะเป็น g.psy.swu
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เลดี้เขาจะแปะลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวน้องๆคนไหนไม่ทันก็สามารถไปดูได้นะคะ
ใช่ หรือว่าน้องๆคนไหนแบบ เฮ้ยขี้เกียจทักเพจอะอยากรู้จักพี่แพรเป็นการส่วนตัวนะคะ เราก็จะแปะ IG พี่แพรไว้นะคะ จะเห็นว่าอัพ story ของกินขนมเบเกอรี่บ่อยนะคะ ก็ไปทักทายได้นะคะ พี่แพรเขาแบบ friendly นะค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวคณะนะคะ ก็คือรีวิวเอกจิตวิทยาและการแนะแนวนั่นเองนะคะ น้องๆที่มาดูนะคะ อย่าลืมกดอะไรคะ
Subscribe ด้วยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด
Like แชร์
แล้วก็กด
Subscribe
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด
กระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
<laughs> ดีมาก ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้พี่กันกับพี่แพรวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ
แบบน้องอยากเข้าเยอะมากเลยใช่ไหมใช่ไหมมึงก็บอกใช่
ใช่
เออ บอกว่าใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวก็ไม่ตัดไอ้สัส
เอาใหม่เอาใหม่ อย่าลืมฝากพี่ขอฝากเอกจิตวิทยาและการแนะแนวในดวงใจของน้องด้วยเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่พี่ขอฝากเอกจิตวิทยาและการแนะแนวไว้ในดวงใจของน้อง
หนึ่งสองสามพี่ขอฝากเอกจิตวิทยาและการแนะแนว
มึงทำทำไมอ่ะมึงว่าจิตวิทยาอะไรและการแนะแนว